ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยครับและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำในวันนี้มาจากมืออาชีพ
ครับ
ครับ
ซึ่งสำหรับผมนี่เป็นหนึ่งในร้านที่ผมนับถือฝีมือผมพูดคำนี้ก็แล้วกัน
ครับ
ร้านที่ชื่อว่าเล่งหงเดิมทีเดียวชื่อเล่งหงฮะแต่ว่าต่อมาการเจริญก้าวหน้าของร้านนี้การทำงานแบบโลกยุคใหม่ของร้านนี้ร้านนี้เลยเปลี่ยนชื่อเป็นเล่งหงส์ by Muay
หมวย
ครับ
หมวยนี่คือคนที่ทำให้เล่งหงนี่แตกต่างไปเมื่อจากเมื่อก่อน
ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย
ครับ
มาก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 จริงๆ
ครับ
ครับ
แล้วเป็นมากอย่างที่ดีซะด้วยวันนี้จะมาสอนทำปลาชิกคั๊กนึ่งบ๊วย
ครับ
ไม่ได้ทำง่ายหรอกครับแต่อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าของอร่อยเขาทำกันยังไงและของดีเขาทำกันยังไงและกินกันยังไงเผื่อถ้าท่านทำได้ก็ไปทำ
ครับ ครับ ครับ
ทำไม่ได้ไปเล่งหง
อย่างนั้นก็ได้รู้จักปลาชิกคักอะ
ใช่ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสมใจจิระพงษ์พันธ์หรือคุณหมวยจากร้านเล่งหงส์ by Muay ครับ
สวัสดีครับพี่หมวยสวัสดีครับพี่หมวยสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหมวยสวัสดีค่ะหมวยมานี่มา ยืนตรงนี้เลยมาตรงนี้เลยขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการกับเราหมวยขาร้านเล่งหงอยู่ตรงไหน
ค่ะ อยู่ตรงถนนเลียบทางด่วนประดิษฐ์มนูธรรม 13 กับ 15 ค่ะ
ระหว่าง 13 กับ
ริมถนน
15 ริมถนนเลย
15 ใช่ค่ะริมถนนเลยค่ะ
ริมถนนเลย
ประดิษฐ์มนูธรรม
ใช่ค่ะ ประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ
ไปตรงนั้นเห็นแน่นอนเล่งหงบายหมวย
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ อยู่ริมถนน
เป็นคนสุดยอดขนาดไหนผมพูดนิดนึงก่อนเลยก่อนอื่นพริกไทยนี่ของใคร
ของหมวยทำเองค่ะคุณแม่บดเองคั่วเองทำเองทุกอย่าง 100%
ทำเอง ท่านผู้ชมเชื่อไหมคำว่าบดเองอ่ะ คั่วเองอ่ะคนทำพริกไทยเองท่านผู้ชมแล้วมันแตกต่างกันยังไงสองขวดนี้
มันอันนี้เอามาเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเทพริกไทยซึ่งคุณอ้อ
วิธี เดี๋ยวตรงนี้
นี่
ค่ะ อันนี้นะคะขออนุญาตใส่ที่ขันทีหนีวัง
ดูนะฮะ
อันนี้เป็นอาหารจีนโบราณ
นี่ คือขันทีหนีวัง
ขันทีนี่
ค่ะ
อันนี้เป็นรองจากพระกระโดดกำแพง
พระกระดก ใช่ค่ะ
พี่หมวยได้เลยครับ
แต่ว่าที่เราทำที่นี่นี่ดูวิธีการโรยพริกไทยนะช่วยดูนิดหนึ่ง
เป็นน้อง เดี๋ยวให้พี่ต่อยเทพริกไทยเอาจากขวดเทลงไปพี่ต่อยต้องเขย่าใช่ไหมคะมันถึงจะออก
ครับ นี่ฮะใช่ใช่
แต่ถ้าปกติเราเขย่าถ้าวิธีการเทง่ายๆคว่ำไปอย่างนี้ยังไงก็ไม่หก เอาหล่นขวด
อ๋อ
อ๋อ
มันหล่นเป็นสายเลยค่ะ
อ๋อมันหล่นเป็นสาย
ลองดูได้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นปริมาณที่มันหล่นลงมามันก็จะพอดีพอดีสมดุล
ครับ
ใช่ค่ะถ้าเราอยากได้เยอะ
เขาไม่ได้งกของนะท่านผู้ชมก็จะทำให้ดูจริงๆเลยฮะนี่ดู
ใช่ค่ะ
อาใส่นี่นะฮะนี่ใส่นี่นะ
นะฮะท่านผู้ชมดูนี่ก่อนนะไม่เอาตรงนี้เลยจะได้เห็นนี่นะเห็นไหมฮะอย่างนี้ไม่เป็นแต่ถ้าอย่างนี้ปุ๊บ
ใส่จานเลย โอ้เจ๋งเลยอะ
พอแล้วครับอา
มันจะหล่นเป็นสาย
พอแล้วครับ
คุณจะเอากลับบ้านเลยครับ
ไม่ใช่แม่ หนูจะเอาอันนี้ใส่นี่ฮะ
อุ้ยเยอะนะฮะนั่นน่ะ
เยอะพี่โก้แบ่งมา
เยอะป่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่โก้แบ่งมามันเยอะมันเยอะมันเยอะไปเยอะไป
ครึ่งเดียวก็พอโอเคแบ่งไปโอเค
เยอะไปเยอะไปแบ่งมาให้อ้อ
แต่อันนี้ทำให้ดูว่าเล่งหงมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นอีกเยอะแยะเต็มไป
ครับ
ค่ะ
หมดมีนะฮะพริกไทยนะ
นี่
พริกไทยทั้งพริกไทยซึ่งยังไม่ได้บด
เป็นเม็ดเป็น
อันนี้พริกไทยดำ
ค่ะเม็ด
งี้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะดำค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่แบบบดหยาบ
บดหยาบ
บดหยาบเป็นแบบ
บดหยาบแล้วก็มีบดละเอียดไหม
แล้วก็ป่น
แล้วก็
แล้ว
อันนี้ค่ะ
บดละเอียดแบบ
ก็แบบป่นแบบนี้
ค่ะ
และนอกจากนั้นแล้ว
นี่
นี่ทีเด็ดมาก
ผักกาดดองน้ำมันงาค่ะ
ผักกาดดองน้ำมันงาคือทีเด็ด
โอ้โห
ค่ะ
ครับ
สุดๆแต่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้ววันนี้ที่มาสอนคือปลาชิกคักนึ่งบ๊วย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
อยากให้เห็นว่ามันเด็ดขนาดไหน
อันนี้คือปลาตะลุมพุกที่คนไทยเรียกนะคะฉีกหักเนี่ยจะหายากจะช่วงฤดูหนาวที่จะมีนะคะแล้วจะเยอะมากชุกชุมในที่ภาคใต้
ครับ
ครับ
คนจีนโบราณเนี่ยด้วยปลาตัวนี้ลักษณะของก้างปลาจะเป็นตัววายถ้าทานไม่เป็นมือก็จะติดคอแต่เนื้อปลาอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากเหนียวยิ่งเคี้ยวยิ่งมันค่ะ
อ้าวพูดขนาดนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำอย่างไรครับปลาชิกคักนึ่งบ๊วยครับ
ค่ะ
นี่คือที่ร้านของเขานะครับที่ร้านของเขานะครับแล้วก็ทั้งหมดนี้ก็คือนี่บรรยากาศก่อนที่จะนั่งไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้นั่งได้แล้วนะฮะกลับมานั่งได้เหมือนเดิมแล้วมาดูว่าทำอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างแรกก็เป็นบ๊วยจากเมืองจีนค่ะอันนี้เป็นบ๊วยเมืองจีน
บ๊วย ครับ
100% เอาใส่ไว้นะคะเราก็บดเนื้อบ๊วยเราจะไม่ผสมอย่างอื่นเลยนะคะ
ครับ ครับบดเนื้อบ๊วยเอาเม็ดออก
บดเนื้อบ๊วยเมืองจีนค่ะเอาเม็ดออกก็ไว้ด้วยกันนะคะตัวเม็ดจะนั่นแล้วก็คือหมู3ชั้นที่เราหั่นเอาแต่เนื้อแล้วก็มันส่วนหนึ่ง
อ๋อและนี่คือ
นะคะหั่นแยกกันเพื่อให้เวลาคนชอบทานมันก็จะได้มัน
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ค่ะอันนี้เป็นขิงซอยค่ะซึ่งเราซอยเองนะคะก็จะใส่ขิงเพื่อดับคาว
ครับ ครับ ครับ
นะคะเราก็ผสมบดให้เข้ากันก่อนเพื่อให้น้ำจากบ๊วยเนี่ยไปทำให้ตัวหมูมันนุ่ม
อ่า
แล้วเราก็เพิ่มน้ำบ๊วยเข้าไปหน่อยหนึ่งนะคะ
อ๋อ
กรณีชอบเปรี้ยวชอบเค็มก็เพิ่มน้ำบ๊วยอันนี้เป็นเหล้าจีนค่ะ
ครับ
เราก็จะเอาเหล้าจีนใส่ค่ะเพื่อให้มันมีกลิ่นหอม
ครับ
นะคะเราก็จะกวนจนเข้ากันกวนเข้ากันเสร็จเราก็จะมาราดบนตัวปลา
หาปลานี่หนึ่งยัง
ยังไม่นึ่งค่ะเป็นปลาสดๆปลาเป็นๆค่ะปลาสดๆเลยค่ะ
อ๋อนี่สดๆเลยปลานึ่งอ๋อสดๆเลย วางบนนี้ก่อนอย่างนี้อ่าฮะอ่าฮะ
อันนี้ค่ะ สังเกตดูนะคะว่าเราจะใช้แค่ครึ่งตัวพี่ต่อย
อ่าฮะอ่าฮะแล้วก็วางพริก
ค่ะแล้วก็วางพริกค่ะแล้วก็ลงนึ่งใช้เวลานึ่งประมาณ15นาที
ครับ แต่ว่าเอาตะเกียบสอดเพราะ
เทคนิคในการรองเพราะว่าปลาเนี่ยถ้าเราอยู่ติดกับจานเนี่ยเวลานึ่งเสร็จเนื้อมันจะติดกระจายไปหมดเวลาเราสอดเนี่ยความร้อนมันจะเข้าไประอุไปทั่วหมด
อ๋อ นึ่งประมาณ
15-20 นาทีค่ะ
15-20 นาทีความร้อนระอุมันจะเข้าได้หมดเพราะเราสอดตะเกียบไว้เรียบร้อยตอนนี้เอาตะเกียบออกปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะเพราะตัวนี้ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็โรยผักชีไว้ข้างหน้าแค่นี้เองแต่งผักชีให้มันสวยให้มันมีกลิ่นหอม
แล้วก็มาโรย นี่ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยกระบวนการ
ใช่ค่ะ
ปลาชิคักนึ่งบ๊วยครับ แต่ที่เห็นทั้งหมดนี่มันดูเหมือนง่ายอย่างนี้ก่อนอื่นเลยเมื่อกี้เธอพูดไปแล้วบอกพี่ต๋อยสังเกตไหมครับว่าหนูใช้เพียงครึ่งตัวทำไม
อืม
ใช่ค่ะปลา1ตัวเนี่ยนะคะด้วยตัวก้างตัวเขาหนาเนื้อเขาหนามากแล้วก้างเขาเส้นเล็กมาก
อืม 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 อืม
เวลาทานทั้งตัวเนี่ยนึ่งสุกยาก ไอ้ส่วนหางก็จะสุกส่วนกลางก็จะไม่สุกมันก็ทำให้เนื้อมันเนี่ยที่มันสุกมันก็ไม่อร่อยมัน
อ๋อ อ๋อ
อ๋
กระด้าง
อ๋อ
อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เลยใช้กันเป็นครึ่งตัวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ครึ่งตัวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
และลักษณะในการที่ทำมาออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะเราจะนึ่งเสร็จอันนี้เลย
ใช่ ก็
วิธีการกินนะคะ
ครับโอ้
เออเออเออ
ขอ
โห
เออ
อนุญาต
อันนี้เชิญเลย
ขอช้อนกลางอันแบนๆ
ได้ครับได้ครับ
ค่ะ
ขอช้อนแบนๆได้
กับตะเกียบขออนุญาตยืมตะเกียบนะคะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมดูนะครับ
อันนี้นี่ต้องแล้วแต่คนที่
ช้อนหรืออะไรครับช้อน
ช้อนกลางอันนี้ค่ะ
ได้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 
นี่ได้ป่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้
ได้ได้
ฮะได้นะ
แหละค่ะ
ได้ได้
ได้นี่ดูนี่ฮะ
อันนี้นะคะ เวลาทานนะคะเราก็จะเอาพวกที่กาก
ขิงออก
หมูขิงพวกนี้ที่เราโรยๆไว้อยู่
ครับ ขิงนี่อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวขมนะครับ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่ทุกอย่างเนี่ย ต้องกะพอประมาณเพื่อให้รส่ชาติอร่อย
นี เอาออกซะ
ค่ะเอาออกนะคะจะเห็นส่วนที่อร่อยมากจริงๆก็คือตรงพื้นท้องปลา
ฮะ
โอ
อุ้ยตายแล้ว
ค่ะ
้ย
ตรงนี้ค่ะที่
ดีโชคดีที่สองคนนี้เขาไม่ชอบ
โอ้หนู
อ๋อชอบมากด้วย
ไม่ชอบอยากรู้จักครับผม
อ๋ออยากรู้จักอยากรู้จัก
ถ้าคนที่โบราณเขาชอบทานเกล็ดปลาเขาก็จะทานเกล็ดปลา
นี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ค่ะแต่ถ้าคนสมัยนี้ที่เขาไม่ทานเกล็ดปลานะคะเราก็จะเลาะเกล็ดปลาออกเบื้อง
อ่า
คือ
อ๋อ
ต้น
อืม
เปิดพื้นหนังออกมาพี่หมวยเอาเป็นช้อนกับ
ใช่ค่ะ อันนี้ได้ค่ะได้
ส้อมไหม
ได้ใช่
ค่ะ
ได้ไหม
ไหมได้นี่เกล็ดปลา
ได้ค่ะ ค่ะอันนี้เราก็จะใช้ตะเกียบเลาะข้างก่อนนะคะ ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นที่ฉีกหักมันจะทำฉีกหักอบเต้าซี่ได้ด้วยซึ่งเต้าซี่เรา
อุ้ยตายแล้วดูดิ
โอ้ยดูดิ
ก็อร่อย
โอ้ยดูดิดูดิ
ดูดิดูดิ
นะคะชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ไม่ติดกระดูกพอไม่ติดกระดูกเนี่ยโดยมากคนจีนที่ร้านเราจะที่เล่งหงส์byMuayเนี่ยจะเอาไปทำชิคักอบเต้าซี่ทอดมาแล้วมันจะกรอบ
โอ้ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ร่อนเลย
และอร่อยมาก
ดูดิดูดิดูดิ
ร่อนเลย
แต่ถ้าชิ้นที่ติดกระดูกก็จะอร่อยค่ะ
ดูดิ นี่ดู
โอ้ตายแล้ว
แล้วก็จะร่อนหนังออกมา
นี่หนังมาเนี่ย
ดูหนังเป็นไฟเลยอ่ะ
ถ้าจะเห็นว่าหนังปลานี่เหลืองมากก็คืออ้วน
โอ้ตายแล้ว
โอ
โอ้ปลาอ้
้
ปลาเขาอ้วน
วนปลาอ้วน
มันไม่
โอ้ปลาไม่ดูแลเรื่องน้ำหนักเลย
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
ค่ะ
ปลาไม่
สมบูรณ์เขาสมบูรณ์เขาสมบูรณ์
เอาปลาสมบูรณ์ไม่ใช่ไม่ออกกำลังกาย
ค่ะ
โอ้ดูดิดู
เนี่ยค่ะหนังเขาจะปลานี่หนังเขาจะร่อนออกมาเป็นแผ่นเลย เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะเกล็ดเขาจะร่อนได้เลย
โอ้ตาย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 แล้วตายแล้ว
พี่หมวยที่เราเห็นดำ
เดี๋ยวขอถามทีละเรื่องอันนี้ทานได้หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
เขาไม่ทานกัน
ปกติแล้วเขาก็ดูดคนจีนที่เขาทานเก่งๆอย่างคุณพ่อเนี่ยเขาจะดูดหนังปลาออกไปมันจะหอมมากหอมมากคนที่ทานปลาเก่งนะคะ
อ๋อเหรอ เนี่ยเห็นไหม ทานมาเก่งไหม
ไม่กินไม่เก่งไม่กิน
ค่ะ
ต่อแล้วไงนี่
แล้วเราก็จะเลาะก้างออกมาด้านข้างนี่
อ๋อนี่ก้างเขา
นี่
วิธีการทานถ้าเราเลาะถ้าคนที่ทานเป็นเขาก็จะดูดทั้งก้างแต่ถ้าเราเห็นแบบนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้เห็นก้างว่า
อ๋อ
พี่หมวยหยิบก้าง
อันนี้คือก้างด้านข้าง
อย่าเพิ่ง นี่เห็นละ
ได้นี่ด้านข้างนี่ค่ะคุณอ้อนี่อย่างเงี้ยเนี่ย
นี่
เนี่ยก้างเขา
ก้างนะคะ
ไม่อย่าไปให้อ้อดูฮะอ้อไม่ต้องดูฮะกล้องดูอยู่เฉยๆ
จะเป็นตัว ไม่เดี๋ยวจะให้กล้องดูว่าก้างเขาเป็นตัววาย
ยังตัววายยังอยู่ตรงกลางอันนั้นเป็นไอ้นั่นอยู่เสร็จแล้ววิธีการทานเราแยกหัวแยกตัว
อ๋อ
สมมุติ
แล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
เราก็เจาะตรงนี้ตรงกลางๆที่เห็นสีดำนี่คือเลือดปลาค่ะ
ครับ ดู
อ๋
อ๋อ
พี่ต่อย
อ
คนที่ทานเก่งจะบอกว่าเลือดปลาเนี่ยมันมาก
เออ
พี่หมวยรบกวนตักให้หน่อย
อ๋อ
<laughs> พี่ไปไหนครับคุณไตรภพคุณไปไหนครับ
ผมจะเอาช้อนกับส้อมครับ
อ๋อโอเคโอเคได้ทีมเอาช้อนกับส้อมเข้ามาหน่อย
ครับ
อันนี้นะคะพี่ต่อยค่ะ
ครับ
วิธีการทานเนี่ยเขาจะเจาะตรงกลางนี้แบ่งครึ่งตัวปลา
ครับ
แบ่งครึ่งตัวปลาปุ๊บ
แบ่งครึ่งตัวปลาตรงเส้นเลือดมันเลยนี่ใช่ไหมพี่หมวย
ใช่ค่ะแบ่งครึ่งตัวปลาตรงเส้นเลือด
ผมขออนุญาตแสดงเลยนะครับนี่ครับเขาจะทำอย่างนี้ครับนี่ฮะถ้าคนทานเป็น
ใช่พี่ต่อยใช่ค่ะใช่ ใช่
อ๋อ
และจะไม่ทะเลาะกันเลยครับนี่ฮะ
ค่ะใช่ แล้วเขาก็
นี่ครับ
เอา โดยยุติธรรมจะต้องเอาพื้นท้องแบ่งสักสองส่วนให้คนอื่นด้วย
โอ้โหทำไมคุณต้องพูดทำไมคุณต้องพูดอย่างนี้
นี่ฮะ ผมชอบพี่หมวยตรงความยุติธรรมเนี่ยครับ
เนี่ยผมช่วยฮะผม
เสร็จแล้ว
ครับ
ตรงนี้เสร็จแล้ววิธีการทานเทคนิคการทานปลาฉีกหักนะคะ
ใ
ก้าง
ใช้ตะเกียบป่ะ
ใช้ตะเกียบดึงก้างมา
ช้ตะเกียบก็ได้ใช้ช้อนก็ได้ครับเหมือนกันหมดนี่ครับ
ใช่ค่ะดึงก้างมาพี่ต่อยเอาตรงพื้นท้องกลางนะคะ
เอาต่อยเอาพื้นท้องไปเลยครับ
ครับ ไม่ครับเขา
นี่ค่ะ
ทานด้วยกันนี่แหละครับ
เนี่ยเนื้อมันจะเป็นแว่นๆเนี่ยค่ะเนื้อ่จะเป็นแว่นๆพื้นท้องจะยังไม่เห็นก้างปลาต้องระวังนะคะพี่ต่อยอันนี้ทาน
นี ที่ถูกนี่คืออย่างนี้ฮะ นี่ ป้าผมจะให้คนดู
ก้างปลาเพียบเลยนะคะ
ให้ดีเลยนะฮะดูช่วยดูของผมนะครับนี่นะฮะ แล้วท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้มันเป็นเนื้อใช่ไหมแต่ดูนี่นะครับ
ก้างเต็มเลยค่ะ
ก้างแน่น
นี่ฮะ
อ่ะดึงได้เลยค่ะดึงมาเป็นตัววาย
นี่ฮะนี่ฮะ เห็นก้างมันไหมฮะ
อันนี้จะเป็นตัววายเลยใช่ไหมพี่หมวยครับ
ใช่ใช่ใช่คุณอ๊อฟของคุณอ๊อฟ
นี่ครับ ท่านผู้ชม
ขอบคุณ
ก็เป็นตัว
ดูนะครับ
ครับ
วายขอบคุณค่ะ
ผมค่อยๆนะฮะนี่ฮะ
นี่ไงนกวายมาแล้ว
เห็นไหมฮะ
นี่นี่นี่
ก้างมันอยู่อย่างนี้ไงฮะแต่พอดึงออกไปแล้วท่านผู้ชมครับ
นี่ไงนี่ไง เนี่ย
นี่ตัววาย
โอ้โห
<laughs> พี่ต๋อยทาน
เดี๋ยวอ้อให้ดูความเป็นก้างเป็นตัววายก่อนนะ
ขอบคุณมากเลย
ผมเอาก้างออกแล้วครับ
คุณต๋อยระวังก้างเยอะมากนะคะ
นี่ไม่รู้กล้อง
ผมเอา
พี่โก๊ะ
เห็นหรือเปล่านะ
ออกไปเรียบไม่ต้องห่วงฮะ
นี่ไงนี่ก้างเป็นตัววายเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะนี่คือเสน่ห์ของชิคคักเลยนะกินต้องระวังแต่เนื้อปลาเขาหวานและอร่อยมากนี่ว่ามันทำให้ดู
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้เก็บก่อน
เนื้อปลาแล้วรสชาติที่จะอร่อยคือเราจิ้มน้ำบ๊วยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงจิ้มน้ำบ๊วย
เหรอ
หมวย
พี่อ๊อลองชิมดู
โอ้ขอบคุณครับพี่หมวย
หมวย
ค่ะ
คือตอนนี้ณวัฒน์เขาไม่อยู่ เขาก็มีธุระเขาทำ
เสียดายมากเลย
ไม่ใช่มาทำรายการแทนหน่อยได้ไหม
<laughs> ด้วยความยินดี
มันอร่อยสุดๆจริงๆท่านผู้ชม
อย่าลืมนะครับไปเลยครับเล่งหงส์byMuay
ครับ
นะฮะ
อร่อย
เมนูนี้
เมนู
พี่หมวย สมคำล่ำลือ
สุดๆ
รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
ขอบคุณค่ะ
ปลาชิกคักนึ่งบ๊วย หมวยมันอร่อยจริง
อร่อยจริง
จริงค่ะ
ๆมันอร่อยบ้าเลือดอร่อยจริงๆนะผู้ชมครับ
ค่ะ
อยากให้ไปทาน
ใช่ฮะ
เอางี้นะถ้าไม่อร่อยเลิกคบผมไปเลย ผมพูดครั้งนี้นี่ครั้งแรกเลยตั้งแต่ออกรายการมา8
โอ้โห
ปีนะ
แต่ว่าบางคนเขายังไม่ได้คบมานะฮะ
คือมัน
ไม่ใช่ อยู่นี่เลย โอเค
หมายถึงคนที่คบแล้ว
โอเค
โอ้คนที่ครบแล้ว
อยากให้ไปทานจริงๆมันอร่อยมันอร่อยมากๆแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณ
หยอก
โอ้โห
สมใจ
วันนี้เดี๋ยว
ขอขอบคุณเล่งหงส์byMuay
ครับ
มีเป๋าฮื้อเบบี้ค่ะวันนี้พี่ต๋อยไปทาน
ไม่ต้องห่วงผมเอากลับบ้านนะไม่ต้องกลัวครับไม่ต้อง
นี่เป็นเป๋าฮื้อเลยนะคะเป็นเบบี้ของเกียร์ไทย
ดูดิ ร้านนี้มันมีอะไรน่าสนใจเต็มไปหมด
ปลาโอฮื้อของ
โอฮือของฮ่องกง
โอฮื้อของ ฮ่องกงปลากระบอก
เห็นไหม
อันนี้ของใครเนี่ย
ต้องมี
ของผม
สะดือ
อ๋อของ
มัน
อันนี้
คุณเหรอครับ
มีสะดือไง
แต่ว่าสะดืออากินไปเดี๋ยวว่าไก่แช่เหล้าเดี๋ยว
มีสะดือปลา
ไม่ใช่ของผม
โอเคครับ
แต่คุณถามเลยอะไรไม่เคยของผมบ้าง
แล้วปลาชิคคักเนี่ย
วันนี้ขอขอบคุณคุณสมใจขอขอบคุณเล่งหงส์byMuay
อ๋อเหรอ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลามันน้อยจริงแต่คนมีความสามารถคนมีคุณค่าขนาดนี้
โหเจ๋ง
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
อยากให้ท่านผู้ชมสนับสนุนอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นและเป็นความอร่อยของท่านผู้ชมเองจงไปทานเถอะครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับ วันนี้จะมารู้จักเขาเยอะมากขึ้น
ว่าอะไรที่ทำให้ท่านท้องอืด
ครับผักตระกูลกะหล่ำครับ
ยิ่งไม่น่าเชื่อหนักเลย
วิธีที่จะช่วยได้ก็คือนำไปทำให้เลยวันพฤหัสก่อนก็คือ
สุกก่อน
สุกก่อน
โอ้โห
นะครับ
ขนมแป้งทอดครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวนี้หากินที่ไหนอ่ะ
เราเรียกว่าของว่างได้นะ
เจ้านี้เป็นเจ้าแรกของประเทศไทย
โอ้โหมีความสุขมาก
กลับมาผมก็มานั่งปั้น
สมัยเรียนประถมก็เพิ่งทำมาได้
ใช่ครับ
5-6 ปีนี่เอง
ไม่ใช่ นานกว่านั้น